ผมก็ไปเรื่อยไปแหละคุณคุณก็อย่า
ลุงยังไงก็ต้องขวาน ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรแสงยานุภาพมันก็ไม่ได้เห็นว่าโชว์ไปแล้วยังไงก็ต้องขวานฉับฉับฉับทีเดียวด้อง
ฉับฉับนี่คือหั่นอะไรอ่ะ
หั่นผัก
หั่นหมูอะไรอ่ะ หิวอ่ะหิวอ่ะ
เสียงอะไรนะฉับฉับ
ขอเลขได้สมชาย หนึ่งศูนย์สอง
นะครับพี่
หนึ่งศูนย์สอง
ถือของมาช่วยถือของ
สองแปด เชื่อถือ
สี่สิบห้าหก
พี่เรียกอะไรอ่ะ
หมดแล้วสัตว์เหล็กแม่งร้อยยี่สิบที
ลุงเลขอะไรลุง ลุงเลขอะไรลุงเลขอะไร
หนึ่งศูนย์สอง เฮ้ย
จุก จุกจุก
ครับ
มีปูนยังไงเราอะ
เอาไปเอ็กผมแก้แล้ว
ยังไม่ได้จกเลย
ห้ามรีสคริปต์นะ
งานเนี่ยเราไม่ทำงานนะ
จะไว้รีเซิร์ฟพรุ่งนี้เช้า
ทำไม่ได้เรื่องตีนต้องมาก่อน
ผมไปเขียน
รีสคริปต์คือ
ยังไงนะเสร็จแล้วเนี่ย
ยาว
เตียงหมอนที่ลงมามันอุ่นเนาะ
กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยไอ้เหี้ย ตียากขนาดนี้สัตว์
พี่สมพี่สมตกลงเงินเงินแดงนี่เอาไหมฮะหรือพอแล้ว
นี่เท่าไหร่อ่ะ ไม่พอพอพอแล้วพอก่อนพอก่อน
เฮ้ย
พี่วอลเลขอะไรครับ
ไอ้หกที
สองแปดสองแปด
โอ้ เหี้ยเอ้ย ใส่เปอร์ปะวะ ติด
ใครจะตีอัดคลิปไปด้วย
เฮ้ยขอดิเหล็กหนึ่งศูนย์สอง
ใครเมื่อกี้ใครเอาเหล็กไป
ให้หมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ
เหล็กหมดแล้วเหรอสม
เดี๋ยวยับขึ้นไปตู้
เก้าทีละ
ว่าไง
สักไอ้ลุงไก่มาเต้นล่อหน้าแล้วเฮ้ยไม่มีดวงจริงเหรอวะ ไม่มีดวงจริงเหรอวะเนี่ย
เฮ้ยทำไรอะดูรองเท้าด้วยกุชชี่นะเฮ้ยทำไรดูรองเท้าด้วย
กุชชี่เบลกุชชี่เบลกุชชี่เบล
ไม่ติดหรอกวะ
ซื้อมาจากคลอง
มันยากไปว่ะสำหรับผมอะ
อะไรอะ
นั่นแหละ
เหล็กหมดยังเหล็กหมดยัง
ลงหลอกลงหลอกอยู่ไหน
ไม่เอาไม่เล่น
เหล็กหมดแล้วใช่ไหม
ได้แล้วเริ่มตั้งมาจาก
ที่เหลือกี่เทียว
ทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเหล็กแต่เอาไว้ครับแต่เดี๋ยวเอาพี่เอาไปเลยครับเดี๋ยวผมค่อยไปหา
เชื่อไม่ติดหรอกว่ะกูถอดใจแล้วอะ คือแม่งยากจริงว่ะแม่งยากมากอะไอ้เหี้ย
พี่เปล่า
ไปออกจ็อบก่อนลุงไก่ลุงไก่เอาตำรวจออกให้หน่อย
มีตำรวจด้วยเหรอลุง
หนึ่งศูนย์สองมันต้องใส่ตำรวจถึงจะตีได้หนึ่งศูนย์สอง
อ๋อ
วสองวสามวสี่วห้า
วันหนึ่งเรียกว่าสองตอนนี้เราโดนปิดล้อมไปหมดแล้ว
ศูนย์แปดหน่วย ลงมาดิ
ส่งให้กูจังเลยกู
ไอ้ตีไปไหนอะ
กูตัน
ไอ้ตีไปไหนวะ
จริง
อยากตันเลยกู
ไอ้ตีอะ
ถ้าเรื่องมุกถ้าเรื่องมุก ถ้าเรื่องมุกมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งที่เล่นมุกโคตรเก่งอะแบบแก๊งเราอะ
เฮ้ยใครวะ
เอาเหยียบกริ๊
มาเต๋
จริง
ฮะอะไรนะ
เรื่องเรื่องมุกมีคนหนึ่งที่เล่นมุกโคตรเก่งอะแบบพูดแล้วแบบพูดเป็นตบลุงหลอก
ลุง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 จำได้ไหมวันนั้นอะ
อ่ะถ้าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องความจำมีคนหนึ่งจำแม่นแบบถึงแก่แล้วก็ยังจำแม่นลุงหลอกลุงหลอกลุงหลอก
ไหวเปล่า
ขอคำเดียวอ่ะถ้าคำเดียวพูดปุ๊บ
ไหวหรือเปล่า เยอะนะ
ไหวก็ต้องไหวอ่ะผมบอกแค่นี้
กลับไปเด้
ผมผมอยากได้โทรศัพท์คืน
กลับไปเด้
สุดท้ายก็อยู่แบบได้
ไอ้สมไป
สู้ไหม คุณสู้ไหมคุณ
ไปไป
สู้ไหมล่ะครับคุณสู้ไหม
ผมสู้อยู่แล้ว
ไปเอาแล้วไปเอาแล้ว
เอากันวัน
ก็มาดิก็มาดิพูดดิก็พูดดิ ไม่ได้นี่ว่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปัญญาเขาทุกเม็ดเลย
อุ้ยเหี้ยขี้แตกไอ้สัตว์
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ขี้แตกไอ้เหี้ยดอกเดียว เหี้ยโคตรสวยเลยโดนขี้ไอ้เหี้ย
ใส่เอาใส่เอาใส่เอา
สวย
รอแป๊บ
เออไอ้บางล่วงแล้ว ขี้ทีเดียวแตกเลยไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นเลยดอกเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนโดนไปช่วยดิ เปิดเปิดจะละแค่ปากทีเดียวทีเดียวทีเดียว โอ้โห
สวยแล้วสวยอีกสวยซ้ำสวยซ้อนไอ้สัตว์สวยยิบหาย
เดียว โยกยาโยก มัวบ้านงานมัวบ้านงานอ้อย
สวยนะสวยนะ
อุ้ยเหี้ยเกือบตายแม่งเอ้ย
สอนไม่จำ
เวลีป่ะ ไอ้ไอ้หมวยหมว
ล่วงหมดเลยเหรอ
อ่าเหลือหมัดเดียว
ผมโดนขี้ทีเดียว เออ
สัตว์เออไม่น่าโดนขี้เลยไอ้เหี้ย ขนาดกูไม่ได้เล่นนะเนี่ย <laughs> กูอยากเล่น ไอ้บังไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ดุกดู
เสือกขี้กูคนเดียวด้วยนะไม่ใช่อะไรอ่ะ บัดเดียวล่วงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ใครวะไอ้สัตว์อุ้มกูไปคนเดียวเฉยเลยไอ้เหี้ย
Welcome to my world
ไอ้มืดไอ้สัตว์เอ้ยเด็กเหี้ยจริงๆนะไอ้มืด
หยอกเล่นไปละไปนอนปะ
ตามยากครับมันปลอมตัวตลอดตามยากครับ ตามไม่เจอหรอกมันไม่ได้มีชื่อบนหัวตามไม่เจอหรอก คือผมตามตัวมันอยู่แต่มันตามไม่เจอมันเราไม่รู้ว่ามันคือคนไหนครับมันตามไม่ได้ ถ้าตามได้ผมเอาคาตีนแล้วเอาแบบไม่ให้ได้เล่นเลยผมจะเอาคาตีนตลอดเลย ไม่ให้มันนอนอ่ะ มาตอนไหนก็มารายงานตัว มันปลอมตัวหนีตลอด เรามันไม่ได้หรอก